สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Mayree in Salzburg ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Salzburg นะคะ ประเทศออสเตรีย ตอนนี้เราอยู่บนออโตบานนะคะ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ ถนนทางหลวงที่ออสเตรียจะไม่ฟรีนะคะ เราจะต้องซื้อสติกเกอร์เพื่อที่จะมาแปะที่กระจกหน้ารถนะคะ เพื่อใช้สำหรับผ่านทางนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะเสียค่าปรับที่สูงมากนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจเนาะว่าเราจะต้องซื้อสติกเกอร์แปะรถหรือเปล่า เพราะว่าบางที่เราอ่านมาจากในเว็บไซต์อ่ะเขาบอกว่าถ้ามันไปแค่ Salzburg อ่ะมันไปฟรี แต่อันนี้ไม่แน่ใจกลัวเสียค่าปรับก็เลยมาแวะจอดถามนะคะ เผื่อเราต้องซื้อเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถนนที่เล็กมากๆนะคะ แบบรถสวนทางมาทีนี่แบบต้องหลบแบบชนิดที่ว่าเกือบลงข้างทางกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงพามาที่นี่มันอาจจะแบบถนนปิดเนาะก็เลยพามาทางเล็กๆแบบนี้ มีวิ่งแข่งมาราธอนนะคะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือเปล่าไม่แน่ใจ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ สังเกตจากผู้คนก็ใส่ชุดขาสั้นเนาะมาวิ่ง
Links abbiegen auf Zugali-Straße, dann Ankunft am Ziel.
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงที่ Salzburg นะคะ แล้วก็เรื่องอตั๋วสติกเกอร์นะคะ เราก็ไม่ต้องเนาะเพราะว่าเรามาแค่ตรงนี้แต่ก็ต้องเช็คเส้นทางดีๆว่าเส้นทางไหนที่เราสามารถมาได้ฟรีนะคะ ว้าว Nice way. ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่บนปราสาทนะคะ เดี๋ยวจะไปหาทางขึ้นกันว่ามันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็จะมองลงไปก็จะเห็นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ตอนนี้เมย์ก็มานั่งอยู่ที่วิวที่เราสามารถมองเมืองได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูรถ กระเช้าไฟฟ้าก่อน มันดูทันสมัยมากเลยอะ วันนี้เขามีงานวิ่งมาราธอนนะคะ จากที่เราเห็น จากคลิปข้างต้นนะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะได้ยินเสียงเพลงเสียงปรบมือเหมือนการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็คือคืนดีค่ะ แต่ว่าแดดร้อนมาก ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทอีกปราสาทหนึ่งนะคะ เป็นปราสาทหลังเล็กๆ คือที่เนี่ยปราสาทเยอะมาก แล้วก็โบสถ์ก็เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองไปชมเขตในเมืองกันนะคะ ตรงนี้นะคะมีน้ำดื่มให้ดื่มด้วย แล้วก็มีให้น้องหมาด้วยนะคะ ดื่มฟรี ที่ Mozart House นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่เขาเกิดนะคะ ตรงนี้เลยใจกลางเมือง Salzburg เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำนะคะ ชื่อแม่น้ำว่า Salzach นะคะ ก็อาจจะเป็นที่มาของชื่อ Salzburg ก็ได้นะคะ Salz มาจากแม่น้ำแล้วก็บวกมาจากปราสาทเนี้ยค่ะ ตรงสะพานตรงนี้นะคะ ก็จะมีลูกกุญแจมาแขวนเต็มเลยค่ะ ดู มีหัวใจแล้วก็สลักชื่อไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่ Mozart เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เขาพัก อยู่อาศัยตรงนี้ค่ะ
We can also take a picture if it's not a house.
ข้างหลังเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ เดินเล่นช่วงหน้านี้ก็จะสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ ดอกไม้ก็จะเยอะๆแบบมีสีสัน summer อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นรถที่ สามารถขับลงไปในน้ำได้นะคะ แล้วก็จะกลายร่างเป็นเรือนะคะ ก็เป็นเหมือน เป็นทัวร์ของบริษัททัวร์ประมาณนี้ค่ะ นี้นะคะเราก็มานั่งพักเบรกนะคะ แล้วก็จะมาทานอาหารพื้นบ้านนะคะชนิตเซลนะคะ แล้วก็อันนี้คือ โยฮันเน เบเรนนะคะ ก็เป็น เครื่องดื่มแบบผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็น้ำโซดาค่ะ ร้านอาหารที่เราไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารแบบออร์แกนิกเนาะแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายจากที่ร้านมาให้ดูนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็เสียงดังมากนะคะ เอิ่มเราไปเจอคำคำหนึ่งมานะคะ เขาบอกว่าเมื่อคุณอาศัยอยู่ที่มิวนิก ออสเตรียก็แค่หน้าปากซอยนะคะ วันนี้เราก็เลยมาโผล่ที่นี่เนาะ สายไฟที่เพื่อนๆเห็นข้างบนนี้นะคะ เป็นของรถบัสนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็น electric นะคะ มันก็จะเหมือนกับชาร์จไปในตัวแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้ ส่วนมากสายพวกอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันก็จะเป็นสำหรับรถ tram ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่สำหรับรถบัสค่ะ ค่ะ ตอนนี้เมย์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ ไปมาหลายที่เลยเดินจนแบบเหนื่อยมากขาลากมากแบบและหน้านี่ก็แดงมากนะคะ เพราะว่าแดด จัดมาก ค่ะก็ วันนี้ที่เราไปนะคะ เมือง Salzburg สำหรับเมย์ก็คิดว่าชอบนะคะ ก็เป็นอะไรที่ มีอะไรให้ดูเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประเทศออสเตรียนะคะ เขาก็จะพูดภาษา ภาษาเยอรมันนะคะ แต่เป็นเยอรมันออสเตรียนะคะ ก็ สำหรับเมย์ก็ดีค่ะ ก็คือออกได้ออกจากบ้านไปพบปะผู้คนแล้วก็ได้ฝึกใช้ภาษากับคนอื่นบ้างนะคะ เราจะได้เก่งขึ้นเนาะ ซึ่งตอนนี้เมย์ก็กำลังเรียน เอ สอง อยู่นะคะ ก็งูงูปลาปลาไปก่อน ค่ะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย แล้วจะกลับมาใหม่นะคะ Salzburg ใจดีจังเปิดหน้าต่างให้ด้วย